สวัสดีครับผมกานต์เองครับ
สวัสดีครับผมคุณขาวครับ
ครับผมและเรากำลังอยู่ในช่วงที่เราจะมาตอบคำถามและให้ความรู้น้องๆด้านจิตวิทยาในภาษาที่เข้าใจโคตรง่าย
ง่ายมาก
ได้นะครับกับพี่ขุนเขานั่นเอง
ง่ายโคตรครับ
<laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยมีน้องคอมเมนต์ถามมาครับชื่อน้องว่า MNE อัศนา <laughs> มณีไม่รู้
โอ้
น้องมณีเราขอเรียกว่าน้องมณีแล้วกันนะฮะ
มานี่มานี่มานี่อ่ะ
น้องถามว่าโรคซึมเศร้าคืออะไร
อืมอืม
มีวิธีการรักษายังไงอะไรมากมายคำถามเยอะมากเอาแต่ว่าเอาเป็นว่าผมถามเองด้วยนะฮะ
โอ้ อืม อืมอืม
ช่วงนี้มีดาราฆ่าตัวตายเยอะมาก
อืม
มีเพลงของพอสมาทำให้ผมนึกถึง
โอ้
เหตุการณ์ในอดีตที่เกิดเหตุการณ์ที่พี่โจแกยิงตัวตายในลิฟต์ถามว่าเฮ้ยพี่แล้วผมเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าผมเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
โอเคโอเค
เพราะบางเวลามันก็มีบางช่วงที่ผมแบบ ไม่อยากไม่อยากอยู่แล้วว่ะอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนเคยเป็น
คืออย่างนี้นะน้องกานต์นะพี่จะบอกเลยนะประมาณ
อืม
2-3 จุดก่อนนะครับขอให้ทุกคนฟังให้ดีเลยนะว่า
ครับ
โรคซึมเศร้าเนี่ยชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็นโรคสมมุติพี่แบบพี่เป็นพี่ตาบอดเงี้ยแล้วพี่แบบใส่แว่นเงี้ยพี่แบบตาบอดอะแล้วแบบน้องกานต์แบบเฮ้ยพี่ขุนเขาอย่าได้ปะคือก็มองผมดิมองไม่เห็นเหรออะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่บอกพี่ตาบอดน้องแล้วพี่บอกเฮ้ยพี่อย่ามาน่ะพี่ก็มองไปดิเนี่ยทำไมถึงได้มองไม่ได้อย่างเงี้ยพี่ก็จะบอกว่าน้องบ้าเปล่าพี่ตาบอดพี่มองไม่เห็นอันเนี้ยเราอาจจะบอกว่าเข้าใจก็คนตาบอดเราจะไปบังคับให้เขามองเห็นได้ยังไง
อ่า อ่า อ่าฮะ
มันบ้าไปแล้วเหมือนกันครับนั่นคือการที่เราตาบอดนะครับเหมือนคนที่เป็นโรคหวัดจะไปบังคับให้เขาหายเลยมันก็ไม่ได้มันต้องกินยาถูกไหมครับโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คนแสร้งเป็นมันเป็นโรคเหมือนกับ ไข้เหมือนกับวัณโรคหรือเหมือนกับคนที่เขาพิการหรือตาบอดอย่าคิดว่ามันเนี่ยเป็นสิ่งที่มโนขึ้นเอาเองนะครับ
อือฮึ
มันมีสารเคมีซึ่งเราจะไม่มาลงรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงในสมองจริงๆนะครับแล้วก็มีเนื้อสมองที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่ทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นโรคซึมเศร้านะครับ
ใช่เลเวลไหนถึงคิดว่าเป็นคือโรคซึมเศร้าโรคซึมเหล้าอ่า
นี่เขาเรียกว่า Freudian slip ภาษาจิตวิทยา
คืออะไรฮะ
Freudian slip คือหมายความว่าสิ่งที่อยู่ใต้สำนึกของเราเนี่ย <laughs> จะหลุดออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเสมอนะครับพอเผาเรื่องเล่าหน่อยนะน้องกันนะอ่ะต่อ
อ๋อ ไม่ค่อยมีไม่มีจะรู้ได้ไงอ่ะพี่เพราะคือโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มองในแง่ลบอันนี้ผมเข้าใจถูกไหม
อืม อืมอืม อืมถูก
มองอะไรในแง่ลบแต่บางทีเราก็มองเราไม่ได้โลกสวยตลอดเวลาป่ะพี่
ไม่คือพี่จะบอกงี้ครับ
ครับ
โรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าเราได้อะไรมาในชีวิตบ้างหรือเราประสบความสำเร็จแค่ไหนหรือเรารวยแค่ไหนถ้าน้องการมีเงินอยู่ในบัญชีพันล้านเงี้ยน้องจะเป็นอมตะจากหวัดไหม
อือฮึ ไม่เป็น
<laughs> ถูกไหมบ้าไปแล้วน้องจะเป็นอมตะน้องก็เป็นหวัดนะครับอ่ะน้องการสมมุติว่า
อ่า อ่า
subscriber น้องมีคนตาม10 ล้านคนแล้วมีคนรู้จักน้องในประเทศไทยทุกคนเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
แต่ถามว่าน้องจะเป็นอมตะจากวัณโรคได้ไหมน้องจะเป็นอมตะจากโรคท้องเสียได้ไหม
ไม่ได้ครับผมก็ต้องตาย
ถูกต้อง น้องก็ต้องตายน้องก็ต้องเป็นท้องเสียน้องอะไรโรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าน้องจะได้อะไรมาในชีวิตน้องเป็นคือน้องเป็นมันเป็นที่เนื้อสมอง
อืม
มันเป็นที่กลไกในสมองเหมือนอัลไซเมอร์นะครับหรือเหมือนโรคพาร์กินสันมือสั่นอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
น้องรวยเท่าบิลเกตน้องก็ยังเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้แน่นอนว่ามันอาจจะมีการรักษาที่ดีขึ้นแต่เป็นได้โรคซึมเศร้าเนี่ยเราไปเปลี่ยนที่สถานการณ์เนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่แล้วมันต้องเปลี่ยนที่ตัวเนื้อสมองนะครับตัวการทำงานของเส้นประสาทวิธีการเปลี่ยนโรคทำให้ตัวเราก้าวข้ามโรคซึมเศร้าที่ดีที่สุดคืออะไรนะครับในเมื่ออ๋อเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปก้าวข้ามสั้นๆจะรู้ได้ไงว่าเป็น
อือฮึ อือฮึ ใช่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 จะรู้ได้ไง
จะรู้ได้ไง จำไว้นะครับมันมีหลายตัวที่จะมาบอกเราซึ่งจริงผมพี่เคยพูดไว้ในวิดีโอหลายวิดีโอนะครับเรื่องจะไปดูก็ได้เดี๋ยวใส่ไว้ในลิงก์นะครับเรื่องโรคซึมเศร้านู่นนี่นู่นนี่นะครับ
อ่าฮะ
แต่สิ่งที่จะรู้ง่ายที่สุดคือเราคิดถึงการฆ่าตัวตายเนี่ยประมาณสัก3ครั้งต่อวัน
เดือนหนึ่ง90 ครั้ง
โอ้โหนี่เขาเก่งเลขนะครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะฮะเอาเป็นว่าถ้ามันประมาณนี้แสดงว่าเรามีปัญหาแล้วล่ะเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่การวิจัยของทางแพทย์นะครับอันนี้คือจากที่พี่อ่านมาโอเคไหมแพทย์เขาจะบอกอีกอย่างหนึ่งนี่คือจากประสบการณ์พี่อย่าไปบอกว่านี่คือทางวงการแพทย์นะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับแต่ถ้าเราคิดอย่างนี้มากเกิน3ครั้งและเราไม่มีความหวังในชีวิตไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตื่นมาเพื่ออะไรไม่อยากจะตื่นอยากจะแค่นอนมันไปเรื่อยๆเนี่ยจนแบบโลกสิ้นสูญสลายเนี่ยอันนี้คือเริ่มเข้าข่ายโรคซึมเศร้าแล้วนะครับ
ใช่ไหม ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อืม อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องกานต์พี่อยากจะบอกว่าการที่เรารู้หรือไม่รู้ว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับวิธีรักษา
อ่าฮะ
เพราะต่อให้น้องไม่เป็นถ้าน้องแค่รู้สึกเศร้าๆเนี่ยน้องก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองหายเศร้าได้ด้วยวิธีเดียวกับที่เขาใช้รักษาคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ด้วยวิธีอะไรมีหลายวิธีมากแต่สำคัญที่สุดนะครับคือเราต้องพาตัวเองไปเจอสิ่งใหม่อยู่เสมอหนึ่งเลยคือออกกำลังให้บ่อยขึ้นนะครับออกกำลังทุกประเภทเลยนะครับสองคือไปเจอผู้คนและเที่ยวให้มากขึ้นถ้าน้องขังสัตว์ของน้องไว้ในกรงนานๆเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงครับ
อืม อืม ฮะ น่าจะ แย่ป่ะครับ
แย่เศร้าไหม
น่าจะแย่เศร้าเศร้า
หน้ามันโอ้แบบ
หงอยจ่อยมาก
น้องจำไว้ครับว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์เหมือนกันถ้ามนุษย์อยู่กับที่หรือถูกขังอยู่ในห้องตัวเองในบ้านตัวเองในสถานที่เดิมๆนานเนี่ยจะเริ่มเหงาหงอยเศร้าเสื่อม
อ่ะฮะ
ซึมทุกอย่างนะครับหลายอย่างที่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นวิธีการแก้โรคซึมเศร้าที่หลายคนที่พี่ได้แนะนำไปแล้วเนี่ยเอาไปทำแล้วได้ผลจริงได้ผลบางทีเปลี่ยนหลายคนเปลี่ยนชีวิตเลยนะครับคือออกไปทำสิ่งใหม่เยอะๆกิจกรรม
อ่าอ่าอ่า อืม
นะครับอย่างเช่นอยากเจอพี่การหาทางมาเจอพี่การให้ได้
อืมอืม
อยากอัดคลิป อยากจะเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกลอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้เจอสิ่งใหม่และก้าวข้ามออกจากกรอบตัวเองออกไป
ทำเลย เที่ยวเออ อือหือ
จะทำให้โรคซึมเศร้าเนี่ยดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์เพราะอะไรสรุปง่ายๆครับเพราะว่าเราจะมีความหมายของชีวิตที่เพิ่มขึ้นความหมายของชีวิตคือการที่เราได้ตื่นมาทุกวันแล้วรู้ว่าเราอยากจะทำอะไรและตื่นมาเพื่ออะไร
อือหือ
คนที่เป็นซึมเศร้าคือไม่รู้ว่าจะอยู่แต่ละวันไปเพื่ออะไร แต่ถ้าน้องออกไปทำกิจกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้น ออกไปเจอคนออกไปทำอะไรพวกที่พี่แนะนำไปเนี่ย น้องจะพบเลยว่าความหมายของชีวิตคือการได้ทำให้ตัวเองเนี่ยเจอสิ่งใหม่ทุกวัน และได้ออกไปทำให้ผู้อื่นมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่อยากจะฝากไว้
จึกเลย
จริงไหม
จึกจึกงั้นแปลว่าจริงๆเราไม่ต้องรู้ก็ได้ใช่ไหมฮะว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าการที่เราคิดลบเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่กับที่ตลอดเวลา
ที่ต้องการพูดเนี่ยถูกพี่จะสรุปไว้ว่าการคิดลบเนี่ยถ้าน้องยังคิดลบแค่คิดลบแต่ยังไม่เป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวเราไปดูอีกวิดีโอหนึ่งเดี๋ยวเราทำวิดีโอนะเรื่องคิดลบนะครับแต่ว่าการที่น้องไปให้คำจำกัดความตัวเองว่าซึมเศร้าแล้วเนี่ยแล้วน้องยิ่งแย่เนี่ยอย่าทำ
อ่าฮะ ครับ อย่าทำ
ความผิดมหันต์ที่สุดของคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับหรือเป็นโรคพวกนี้คือการที่เราเนี่ยไปให้ชื่อตัวเองว่าเป็นแล้วเราเลยยิ่งซึมเศร้ากับการเป็นโรคซึมเศร้า
อืม อ๋อ เหมือนการสะกดจิตตัวเองนะ
ถูกต้องเราก็เลย
เหมือนบอกว่าเราอ้วนอ่ะเราก็จะอ้วน
โอ๊ยอ้วนแบบซึมเศร้าแล้วคนเนี่ยมักจะไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นขนาดนั้นถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นอะไรอย่าไปโฟกัสที่โรคครับแต่โฟกัสที่ว่าวันแต่ละวันเราจะเป็นคนที่มีความทุกข์น้อยลงและมีความสุขมากขึ้นได้อย่างไรและไม่ว่าน้องจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
อือฮึ ครับ
น้องก็จะใช้ชีวิตที่เบิกบานมากขึ้นได้แน่นอน
อ๋อ
เด็ดปะละเดี๋ยวมีวิดีโอต่อๆไปนะครับที่เราจะถามคำถามกันมาได้
อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะครับเราจะพยายามหยิบยกมาตอบ
ถ้าจะติดตามน้องกานต์ก็กด subscribe ได้เลยนะครับ
ครับผม
ตรงด้านล่างนี้มีถ้าจะติดตามพี่ก็มีช่องขุนเขามีคำตอบจะขึ้นมาแถวๆนี้นะครับก็กดเข้าไปได้แล้วก็มี Facebook ของพี่ด้วยขอให้น้องที่เป็นโรคซึมเศร้าโชคดีมีความสุขทุกวันสำหรับวิดีโอนี้เราลาไปก่อนเนอะ
อ่า ครับผม
โอเคได้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ